สวัสดีเจ้า วันนี้เฮาจะมาผ่อป้อปู่เปิ้นหว่านแหเนาะ หว่านแหหาปลา เพราะวันนี้เปิ้นจะได้ปลาหยังเนาะ อ้าว หนึ่ง สอง สาม หว่านแล้วเจ้า หว่านแล้ว เปิ้นจะเดินตวยแหไป น้ำไหลแรงนะเจ้า น้ำน่าน เดี๋ยวเฮามาผ่อเนาะ ว่าเปิ้นจะได้ปลาหยังเนาะ สุดยอด สุดยอด เล่นได้ เล่นดี เล่นกับแห <laughs> นี่นะเจ้า ปลาตี้ป้อปู่เปิ้นหานะเจ้า เปิ้นหว่านแหได้ ตัวใหญ่ๆ เลย ปลากระจอกตัวใหญ่ๆ เลย ได้ปลากระจอกตัวใหญ่ๆ เลย เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม ปลากระจอกตัวใหญ่ๆ เลย นี่ เห็นไหม ปลากระจอกตัวใหญ่จังเลย ปลากระจอก ปลากระจอก นี่ผลงานป้อปู่หว่านแห ได้ปลากระจอกตรงนั้นนะเจ้า ได้ปลากระจอก ปลาชะโดหั้นตั๋ว ลูกปลาชะโดนะเจ้า นี่ สนุกเปิ้นขนาดนัก